อ่าสิเพนยามาเว้นสีดารา ฮัลโหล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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปั่นไฟปั่นไฟ วินัยปั่นไฟนี่เลย
เนี่ยเนี่ย
นี่ปั่นไฟปั่นไฟ ฮิบิลี่อะไร เฮ้ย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 ไปทางดูดิเฮ้ย
ไปแล้วเหี้ยไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยไอ้รอด้วยรอกูด้วย
เฮล เฮลมี
เฮ้ยโดนกูหลอก
เชี่ยมันมา
เฮลฮิม เฮล ฟักเงี้ยว
จุกไปจุกไป
ไม่ไหวไม่ไหวคนเดียวไม่ไหว
เฮ้ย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 
เอ้ยพับไม้ เดอะเปเดอะเป ฮิม
โอเค
โอ้ โอ้เฮียโคตรโล่งเลย ขออนุญาตจุกเด็ก ฮิม
อืม เนาะ
ฮิม
โอเค อืม
เลยพี่ก็ไม่รอสักทีนะครับพี่น้อง ฮิมฮิม ช่วยกูด้วย เรื่อยๆมันจะไม่รอใช่ไหม เอ้ยมันเรื่อยมันรอแล้วโอ้ เอโล
เฮ้ยอย่ามาทางนี้ดิ
เอ้ยกูตายกูตาย
ถึงสองเครื่องไปเฮ้ยจูสองเครื่องเลยเลย โหดเกิน
หยุด หยุดไล่คนอื่นบ้างพอแล้วขอร้องฮิวฮิว ฮิวฮิวบิลลี่หยุดหยุดเถอะ คนอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะ ฮิว ต้องตีกูแล้วล่ะจังหวะนี้ ทีมโอ้ยกระตุกกระตุกทีม ไม่คิดผิดเลยวิ่งออกมา เฮ้ยไปรอดเฉยเลยเฮ้ย <laughs> ดวง
เฮ้ยจุก
ดวงดวงขี้ดวงขี้
จุกโหดเกินนะ
ทีม
โหดเกินไปแล้ว โอ้แล้วนะครับโอ้แล้ว
โปแล้วโปแล้ว เอ้ยจุกอยู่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 โคตรเนียนเลยเอ้ยเอ้ยจุกเดี๋ยวจุกเดี๋ยวจุก เดี๋ยวจุกอือ จิบสองจิบสองฟื้บไม่โดนเอออะไรไอ้มันหนีแล้วมันหนีแล้วโอ้
เฮ้ย
โหโหดเกินเฮ้ยฆาตกรเลิกไล่เลยว่ะฆาตกรงอนเลยว่ะแม่
บัง
ทีตีใหม่
รีพอร์ตนะ
ทีตีใหม่เราเองเครื่องนึงยังไม่ได้เลยว่ะ สามเครื่องเลย เอาเอาเอาโดนตีแล้วโดนตีแล้ว
อืม
ฮัลโหลฮัลโหล นี่นี่นี่ใครอ่ะ
ปั๊ม
เฮ้ยเหลือเครื่องเดียวนะเครื่องเดียวมามาบ้านฟ้ามาบ้านฟ้าบ้านฟ้าเสร็จแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยเพื่อน เป็นไปครับ
ผมจะวิ่งไปช่วยเพื่อน
ช่วยเพื่อนละ
เดี๋ยวไปกลับไปไปกลับไปกลับไป เงี้ยว เปิดตู้เปิดตู้ เปิดตู้เปิดตู้เปิดตู้เอ้ยหลุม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 หน้าประตูบ้านฟ้า เฮ้ยโทเทม แง่ เฮ้ย เปิดเลย กูแต่ขนาดนั้นเลย เราช่วยเพื่อนเองเรามีโบโลไทม์
มามา วันนี้
เดี๋ยวเรารอดไหม วิ่งไหมข้างหน้าประตูข้างหน้าเปิดเลยวิ่งไหม
โอ้
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยกระโดดข้ามไม้ไปเลย ไปเลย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  เฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ย อ้าวไม่นะเพื่อน เออมันคานออกได้ปะ เสียงลุมเหรอ ในทันใดนั้นเองเขาก็ได้วิ่งออกไป
Why you bully me? You fucking
บุรีฆาตกรออกไปเฮีย
fucking bitch, why you bully me?
<laughs> ไอ้จุกสามเครื่องเออ บึ้มบึ้มคลือเลยทีเดียว
อืม อืมอืมอืม
<laughs>